ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผีการ์ตูนแคทและการ์ตูนด็อกจะกินผู้หญิงคนนี้และจะไปตามล่าคุณ ภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
แฟนคลับ Official
เฮ้ยทุกคน ทุกคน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 
เออ
ทุกคนทุกคนทุกคนมีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอกไอ้ไอ้ไอ้นัดนัดมานี่นัดมานี่ใครอยู่สตูบ้างวะ
อ่า
ทุกคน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 
อ่า พี่ก้าว
ก้าวมานี่เร็ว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 มาดิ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 
ฮ่าฮ่าฮ่า What
มีมีอะไรจะเสนอ
อะไรเนี่ย
คือเมื่อคืนเมื่อคืนพี่พี่ทำไอ้เนี่ยการทดลองมาใหม่คือแบบว่าปกติเราจะเป็นตัวจิ๋วแบบนี้นะแบบพี่เนี่ยเห็นไหม
อ่าฮะ
เนี่ย
อืม
แล้วคือพี่คิดการทดลองใหม่ก็คือทำให้ตัวใหญ่ขึ้นใช่ตามมาเร็ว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 
อ่า ตัวใหญ่ขึ้นเหรอ
นั่น
ย้อนย้อนค่าสารเงี้ยเหรอ
ใช
เออ่
แล้วคือมันไม่มีผลข้างเคียงด้วยนะ มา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 เร็ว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 โอ้ยโทษ
เย้ สุดยอดนะ
ใช่แล้ว แล้วว่าแต่ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าก็เลยเรียกให้พวกเองสองคนมาทดลองแต่พี่เคยลองแล้วนะ มันก็ตัวใหญ่อะ
จะลองแล้วเหรอ
ใช่ก็เลยกลับมาเป็นตัวเล็กเหมือนเดิม
ตัวใหญ่
อืม
ใช่แล้ว
อืม ก็น่าจะได้แหละ
แล้วบักบอยไปไหนวะ
ยาคือถ้าเกิดฮะอะไรนะ
วันนี้บอยไปไหนวะ
น่าจะไปมันบอกกูอยู่มันไปทำธุระมันไอเนี่ยไปเซ็นเซ็นสัญญาของไอ้นี่ตัวใหม่อ่ะคือมันไปเซ็นให้ให้ให้กับบริษัทเราอ่ะ
อ๋อ อืมอ๋ออย่างนี้นี่นารูโตนะ
นั่นแหละ ใช่แล้ว อ่าคือถ้าคือถ้าเราตัวใหญ่ใช่ไหมถ้าเราจะกลับเป็นปกติก็คือโดยโดยการกินนม เอา
อ่าฮะ
เออจะ
เอาจะ เราต้องกินนมเท่านั้นนะแต่ซึ่งนมไม่มีแล้วเอ้ยแต่เดี๋ยวนะ
เออ
คือลืมอ่ะ
เดี๋ยวนะบายนะน่าจะมีนี่นะ
เอ้ยเดี๋ยวผมไปเอาที่ร้านให้ก็ได้ลงไปก่อนเลย
โอเคเฮ้ยเก้าลืมอ่ะชิบหายแล้วทดลองไว้ไหนวะโอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พี่ดีมีรางวัลมาแจกนะอย่ากดข้ามตั้งใจฟังกันละน้องๆครับน้องๆเคยเจอปัญหานี้ไหมเล่นเกมกำลังมันเลยแต่มีแชทเพื่อนๆเนี่ยเด้งเข้ามารบกวนและยังไม่พอนะเล่นเกมอยู่ดีๆเครื่องค้างช้าจนทำให้เล่นเกมแพ้คนอื่นเนี่ยวันนี้เนี่ยพี่ดิมมีแอปมาแนะนำนะครับผมสามารถปิดการแจ้งเตือนและแก้ไขปัญหาต่างๆได้นั่นก็คือแอป
อ่า
NoxCleaner นั่นเองนะครับผมโอเคทุกคนเรามาดูฟังก์ชันของแอปกันเลยนะครับแอปนี้เนี่ยสามารถเช็คขยะได้เพิ่มความเร็วของเกมก็ได้ด้วยนะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมแถมยังปิดการแจ้งเตือนจากแอปอื่นได้เวลาเล่นเกมด้วยนะครับและยังมีสแกนไวรัสด้วยนะครับกำจัดไวรัสป้องกันข้อมูลในมือถือให้ปลอดภัยนั่นเองนะครับผมเอาล่ะทุกคนทุกคนคงจะรู้จักแอปนี้กันแล้วนะครับวันนี้เนี่ยพี่ดิมมีรางวัลมาแจกให้น้องๆนะครับจาก NoxCleaner นั่นเองรางวัลมีดังต่อไปนี้นะครับมีสี่รางวัลนะครับผมบัตรเงินสด ทรูมันนี่ หนึ่งพัน บาทจำนวนหนึ่งคนและห้าร้อยบาทจำนวนสองคนและสามร้อยบาท จำนวนสามคนและสุดท้ายนี้เนี่ยครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจำนวนสี่คนนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดน้องๆเนี่ยอยากได้นะครับผมกติกานะครับมีดังต่อไปนี้เลยนะครับโหลดแอป NoxCleaner นะครับระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือวันนี้ถึงยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับผมโหลดเสร็จเนี่ยน้องก็ให้ไปห้าดาวด้วยนะที่ Google Play และคอมเมนต์ Hashtag NoxCleaner เว้นวรรค Hashtag ล้างขยะนะครับผมแล้วประกาศผลนะครับวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ทีมงานจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่แฟนเพจ NoxCleaner นั่นเองนะครับผมอย่าลืมมาโหลดกันเยอะๆนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้เลย ไหนวะ
อ่ะ
ตรงไหนวะ อ๋อนี่
อืม
มันเป็นการทดลองที่งงเงามากแต่คือทำขึ้นมาเองเนี่ยแหละมา
อ่า
จะไปดูกัน
อ่าฮะ
นายต้องอึ้งแน่นอนบอกเลยเพื่อน ยังไง
ไอ้เหี้ยมึงกูยังสูงไม่พอใช่ไหม
ใช่ นายต้องตัวใหญ่กว่านี้
นี่กูยังสูงไม่พอนี่กูยังสูงไม่พอใช่ไหม
นายจะเป็นแบบใจแอนเลยเว้ยเพื่อน อ่า
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเป็นใจแอนเลยใจแอนมันอ้วนไม่ใช่เหรอวะ
นี่ไง
<chuckles>
แบบ big the big giant เอาอยู่ไหนแล้ววะ เอ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
กูอยู่ กูอยู่ด้านล่างกูล่างตั้งนานแล้ว
นี่แหละเห็นไหมที่จดมาดู การทดลองครั้งนี้มันต้องได้แน่นอนดูจากทรงแล้ว
มาแล
อะไรเนี่ย้
ว
เย้นัดอยู่ไหนโอเคเยี่ยม
อะไรวะ
ไอ้นี่
ลากต้น อืมอืมน้ำไม้ไอ้ยางไม้ผสมกับอะไรวะนะ
เอาละ เออ นี่แหละมันคือการที่ทำมั่วๆลองดู
เอ้า
แหม
ลองดู
มันได้ผสมกันเหรอ
ใช่ลองดู ลองสิลองเลย
โอ้ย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 
เออชิบหายแล้วถ้าตายขึ้นมากูทำไงวะเนี่ย เฮ้ยกูไม่อยากหันไปมองเลย
อ่า
เฮ้ย
โอ้
เออ
เฮ้ยมันได้
มันอะไรกันน่ะอ่าฮะ
มันได้ผล เออเก้าเก้าเก้าก่อนที่มึงจะลงไปไปดูไอ้นัดมาด้วย มาดูในจอก่อน
โอ้
เดี๋ยวนะไอ้น้ำมันจะผ่านได้เหรอ
หาได้อะ เออไม่น่าจะได้นะไม่น่าจะได้
ได้เลยป่าวะ ต้องกินนม
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้
นี่ไอ้ก้าวลองเข้าไปดูมึงเห็นไหมที่กูทำเป็นตัวใหญ่กูถ่ายไว้อยู่เป็นไง
อ่า อืมอืม
แต่มันของที่กูทดลองมันตัวใหญ่กว่านี้เห็นป่ะในรูปอะเห็นป่ะที่กูทดลองไปอะ
อืม
มันจะตัวใหญ่กว่านี้อะ
เออว่ะ
แต่ทำไมนะมันตัวใหญ่ได้แค่นี้เองวะ
อันนั้นน่าจะโอ้ย
เออเกิดอะไรขึ้นกูเผลอติมเหรอ
ไอ้เหี้ยกูไม่กูแค่ลุกกูหัวกูก็กระแทกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
สงสัยเราก็ต้องทำแลบใหม่แล้วสินะเก้าลองดู
โอ้ รู้สึกสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ไอ้เหี้ย
แล้วเดี๋ยวจะลองเขาเรียกว่าอะไรวะลองวิจัยดูว่ามันเกิดเพราะอะไรทำไมนะถึงตัวเล็กตัวใหญ่ได้แค่นี้
อื ม อยาก
เก้าจะขนาดไหนวะ
อ่า
โอ้
เป็นไงบ้าง
อ่าเออ
ฮะทำไมเก้าได้แค่นี้
เนี่ย
ก็ได้แค่นั้นน่ะได้แค่นั้นน่ะ
นั่นนี่คนเลย
คิดเลยออกแล้ว
อืม
ลองลงไปอีกรอบ น่าจะให้นานกว่านี้ประมาณสิบวิ
ไอ้นัท <chuckles> ลงดิ
เพราะตอนนั้นกูดำไปประมาณสิบวิอะ จะเป็นไงบ้างวะเนี่ย เป็นไงวะ
อืม
อืม
อ่ะแถมให้ยี่สิบปีแล้วกันนะ
เฮ้ยจะลองดูดิจะเป็นยังไง เป็นไงวะเนี่ย ก้าวถ้ามัน ใหญ่ทะลุแลบขึ้นไปทำไงวะเนี่ยเพื่อน
มันไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอก
เออผม เออผมว่ามัน
เกิดอะไรขึ้นไหม
ได้แค่นี้เหรอ
มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
<laughs> ได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้เหรอ
รอ แต่มึงเห็นมึงเห็นในจอไหมที่กูใจประตูมันใหญ่มากเลยที่กูทำมาตัวกูอ่ะใหญ่มากๆเลยนะ
เออ
แต่ก็ช่างมันเถอะมันก็ได้แค่นี้แหละ แล้วจะทำวิจัยขายยังไงดีวะเนี่ย
อืม
อืมก็ขายได้แต่ว่ามันมันไม่
เปลี่ยนจากยา
ต้อง
มันไม่เท่า SCP นะ
ใช่ต้อง
อืม
อัดเข้าปรุงยาไหม เก็ตไหม
ถ้าจะ
อันนี้เราเราเราจะเก็บอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราลองไปทำอย่างอื่นเอาอย่างอื่นด้วยเพราะนี่มันทำได้แค่ตัวใหญ่ใช่ปะล่ะ
ใช
เดี๋ยวเราเก็บไป่ทำอย่างอื่นด้วย
อืมก็น่าสนใจ
เพราะฉะนั้นเราจะเก็บอันนี้ไว้ใช้ก่อน
อืม
จะเอาอย่างนั้นใช่ไหม
เออ ใช่แล้ว
งั้น
เลขอย่าง
ว่าไง
เออไม่ไม่ไม่ละพี่พูดว่าอะไรนะ
พี่ก็ลืมเรื่องเหมือนกัน
อ้าว
คือวันนี้มันเบอร์เบอร์อะคือแบบว่ามันค่อนข้างปวดหัวมันคือไม่ได้นอนคือแบบมาทำทดลองอะไรอย่างนี้นี่ไง
อ๋อ
ใช่ มันก็เลยปวดหัว
เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลดิม
เฮ้ย
ฮัลโหล
ฮะ
อ่ะบอยฟังอยู่ว่าไงเพื่อน
ฮะ
ได้สารใหม่มาเพื่อน
ฮะนายได้สารใหม่มาเหรอ
ได้สารใหม่มาใช่มันเหมือนแบบเป็นสารแบบพวกยอดมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนมีความสามารถเพิ่มขึ้นอ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวนะ
แล้วแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนะ ทำไมคุณคุณวะ
มึงอยู่ไหน
เอ่อกำลังออกจากบริษัท
กำลังออกจากบริษัท
กำลังกลับ
กำลังกลับ
อืม
เออ
จะให้ให้พวกกูรอไหม
อืมประมาณนั้น
อ่าน่าจะนานอยู่อ่ะ ไม่ต้องก็ได้
รอก็ได้
เอ้า
รอก็ได้มั้ง
จะรอสารใหม่เหรออ่าได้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  งั้นแค่นี้นะ
งั้น อ่ะ
อ่ะมีมีมีอะไรไหม
ไม่
อ่าไม่ไม่
งั้นแค่นี้นะเพื่อน
โอเคเพื่อนโอเค
โอเค นัดเดี๋ยวไปรอมันที่คาเฟ่ไหม
เออ ก็ได้นะโอเค
ไปไปไปหาอะไรกินด้วย หิวหิวจัดเลยตอนเนี้ย ไม่ได้กินเลยเลยก้าวรู้เลยเพื่อนหิว
หิวตีนวัยรุ่นมึงวิ่งไปก่อนสิโว้ย
นั่นสินะเอาเดี๋ยวกินนมกันแล้วเหรอ
เออ
กินแล้วกินแล้ว
ตอนไหนวะ
กิน
เอามาแล้วไง
มันเบอ
ถ้ากูไม่กิน
ที่ร้าน
มันเบอเบลอ
ถ้ากูไม่กินกูคงออกจากตรงนี้ไม่ได้
นั่นสินะโทษทีพอดีมันเบลอนะ
ช่วงนี้มันเบลอ
ค่อนข้าง ค่อนข้างจะปวดหัวนิดนึง
สมองเบลอ
งานงานค่อนข้างจะเยอะ
ไอ้บอยคนถึงแล้วสิไม่ถึงแล้วเนี่ย
ยัง มันเพิ่งออกไม่ใช่หรือ
อ๋อเหรอ
อืม
รอก็ได้ นัดพี่ขอแบบว่าอร่อยที่สุดขอเข้มเข้ม
นี่แม่ อืม เข้มเลยใช่ไหม
เข้มข้น ใช่
เอาเข้มเข้มเราโอเคเดี๋ยวจัดให้
ถูกต้องเพราะว่าพี่แบบว่าค่อนข้างเครียดนิดนึง ก็เลยอยากกิน
โอเค เดี๋ยวจะสูตรเข้มข้นที่สุดถ้าจะทำได้แล้วกันนะ
และและไอ้ไอ้ก้าวไปไหน
เออเดี๋ยวน่าจะมานะ คิดว่า เอาละสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ไม่เคยทำขายมาก่อนเพราะฉะนั้นมันจะเป็นสูตรที่แรงมาก
งั้นลองให้พี่กินก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เป็นหนูทดลองถ้ามันอร่อยขายได้เลย
ๆใช่
เออ
มัน
วันนี้เองไม่เปิดร้านเหรอ
วันนี้ขอปิดบ้างเพราะว่า มันอยากพักไม่ใช่หรอก
อ๋อ
อ่ะ นี่คือสูตรเข้มข้น
ไหน กินเลยนะ มัน
มันค่อนข้างจะขมหน่อย
มันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นแค่เพิ่มปริมาณของ อะไรวะโกโก้ดำโกโก้นั่นแหละ
แน่ใจ
แน่ใจแน่ใจ
งั้นกินเลยนะ
กินเลยกินเลย
อืมอืม
โอ้ เข้มจริง
ไง อ้าว
รอสมุดแก้วเลย
ไปเอาไปเอาอาหารญี่ปุ่นมาแล้วพี่ก้าว
กูไปทุ่นกูเพิ่งไปทำเมื่อกี้นี่
โอ้
เออก็ได้แหละ
แล้วก็ไม่บอกกินน้ำสมุดแก้วแล้วเนี่ย
อ้าว
อิ่มเลยเนี่ย
เข้มข้น
จบละ
แล้วสรุปบอยมันจะมาไหม
เออถ้าดูจากระยะทางที่เดินทางมาแล้วผมว่าอาจจะถึงเช้าก็ได้
น่าจะ
ถึงเช้าเลยเหรอแต่พี่ไม่ไหวแล้วนะพี่ง่วงมากๆเลยนะตอนเนี้ย
เออใช่ อืม
หรือว่า
เออผมผมว่าเราควรจะ
ไว้พรุ่งนี้ดีไหม
นั่นแหละผมว่าพรุ่งนี้น่าจะดีสุดแล้วตอนนี้ก็แบบ
งั้น ได้
พักพักผ่อนก่อน
งั้นวันนี้พี่ว่าเราปิด บริษัทก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรวะกูเบลอร์หมดแล้วก็คือเลิกงานไว้แล้วกัน
โอเค
แล้วแต่เลยอยากเลิกกี่โมงก็ได้ โอ ที ก็แล้วแต่ขอไปนอนก่อนแล้วกันไปละ
ได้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 โอ
โชคดี
บ๊ายบาย
เคเจอกัน
บายบายสวัสดีครับทุกคน
ครับครับ
นัดเดี๋ยวฝากทิ้งก่อนดิ
นะ
นี่ที่ทิ้งขยะไหม
อ่า ผมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ผมก็ได้ผมทิ้งให้ก็ได้
โอเคขอบคุณมาก โอเคเจอกันทุกคนบ๊ายบาย
โอ้
โอ้ทางออกอยู่นี่นี่วะ โอเค
อืม
เอ้ยเปลี่ยนใจแล้ว นอนในนี้ดีกว่า เดี๋ยวเฝ้าร้านให้
ฮะ
ฮะ
ปลุกด้วยนะประมาณหกโมงปลุกด้วย
ตอนนี้อ่ะ
ใช่นอนนี่แหละไม่ไหวแล้ว
โอเค
เจอกันฝันดี
โอเค
เออตามสบาย